ฝากกดไลค์และติดตามช่องด้วยนะครับเราจะได้มีกำลังใจทำคลิปออกมาอีกเยอะๆเราจะพยายามลงคลิปถังซานสัปดาห์ละสามคลิปโดยเฉลี่ยแล้วตามนิยายจะมีเนื้อหาประมาณหกตอนต่อสัปดาห์
หุยหุยเลือกแล้วหรอหลานซวนอยู่รู้โดยมาโดยตลอดว่าหยวนเอินหุยหุยรู้สึกหดหู่ใจเมื่อเร็วๆนี้ เหตุผลหลักคือเขาจำเป็นต้องตัดสินใจเพศ ใช่เขาเลือกแล้วเป็นผู้ชายทั้งอยู่เกอกล่าว หลานซวนอยู่หายใจเข้ายาวๆแล้วพูดว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน ในหอพักของเขา โอเคฉันจะไปส่งให้เขารอฉันอยู่ที่นั้น หลังจากวางสายการสื่อสารหลานซวนอยู่ก็ออกมาจากโรงตีเหล็กแล้ววิ่งตรงไปที่หอพักของหยวนเอินหุยหุย เขาไม่จำเป็นต้องกลับไปที่หอพักเพื่อเอาเสื้อผ้ามันอยู่ในวงแหวนแห่งโชคชะตาตอนนี้เขาก็ใจร้อนเล็กน้อย ที่จะเห็นว่าหุยหุยอยู่ในสถานะใดหลังจากตัดสินใจเลือกแล้ว และมันเพิ่งจะผ่านไปไม่นาน หลังจากนั้นเมื่อเขาวิ่งไปที่ประตูหอพักของหยวนเอินหุยหุยเขาเห็นถังหยูเกอในชุดสีเหลืองรออยู่ที่นั่น ถังหยูเกอโบกมือให้เขาทางนี้ ทำไมคุณไม่เข้าไปรอฉันล่ะหลานซวนอยู่ถามอย่างสงสัย เขาไม่ใส่เสื้อผ้าเลยเหรอถังหยูเกอหน้าแดงเล็กน้อย เมื่อมองดูเธอหลานซวนอยู่ก็อดไม่ได้ที่จะตะลึงไปครู่หนึ่งไม่ใช่แค่หยวนเอินหุยหุยที่ไม่เคยเห็นถังหยูเกอดูเขินอายเช่นเดียวกับหลานซวนอยู่ ยูเกอหน้าคุณแดงมากฮ่าฮ่าหลานซวนอยู่อดหัวเราะไม่ได้ ถังยูเกอมองเขาด้วยความโกรธเมื่อเห็นว่าเขายังอายุไม่ถึงสิบแปดปีและสูงเกิน หนึ่งจุดเก้า เมตรแล้ว เธอพูดด้วยความโกรธคุณเข้าไปก่อนแล้วโทรหาฉันหลังจากที่เขาแต่งตัวแล้ว เอาล่ะหลานซวนอยู่หยุดหยอกล้อเธอแล้วรีบเดินเข้าไปในหอพักของหยวนเอินหุยหุย ทันทีที่เขาเห็นหยวนเอินหุยหุยเขาก็ตกใจเช่นกันและมองดูเขาขึ้นลงขึ้นลง พี่ซวนอยู่ตอนนี้หยวนเอินหุยหุยมีผ้าเช็ดตัวผืนใหญ่พันรอบเอวแล้วมองเขาด้วยใบหน้าแดงก่ำอย่ามองฉันแบบนั้นฉันอายนิดหน่อย หลานซวนอยู่ยิ้มและพูดว่าหุยหุยนี่อะไรคุณหล่อมาก ฉันแทบจะอิจฉาคุณควรจะเลือกได้นานแล้ว อย่างไรก็ตามฉันกำลังคิดอยู่ตอนนี้ถ้าคุณหล่อมากเมื่อคุณกลายเป็นชาย แล้วถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณจะสวยมากเช่นกันเป็นอย่างไรบ้างคุณเสียใจไหม หยวนเอินหุยหุยส่ายหัวฉันไม่เสียใจเลยการเป็นผู้ชายก็ดีแล้ว การเป็นผู้ชายจะมีประโยชน์มากกว่าเป็นผู้หญิง เว้นแต่ว่าคุณจะไม่ยอมให้ฉันอยู่ใกล้กับพี่สาวซิ่วซิ่ว อีกต่อไปอีก หลานซวนอยู่พูดด้วยความโกรธถ้าคุณมีความสามารถก็ลองบอกต่อหน้าเธอ ทุกคนยุ่งเกินไปในช่วงสองปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะเขาที่คอยหล่อหลอมโลหะให้ทุกคนทั้งกลางวันและกลางคืน เขาและคู่ครองของเขาก็อยู่ด้วยกันน้อยลงและห่างกันมากขึ้น แต่ทุกคนรู้ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับไปซิ่วซิ่ว หลานซวนอยู่หยิบชุดนักเรียนของเขาออกมาแล้วโยนให้หยวนเอินหุยหุยเปลี่ยนเป็นมันซะพี่สาวของคุณยังรออยู่ข้างนอก หยวนเอินหุยหุยรีบสวมเสื้อผ้าของหลานซวนอยู่ ตอนนี้เขาสูงกว่าหลานซวนอยู่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นแต่ก็มีบางส่วนที่เล็กกว่า เสื้อผ้าของหลานซวนอยู่แทบจะไม่พอดีเลย แต่มันดีกว่าชุดเดิมของเขามาก อืมเอาหลักเข้ามาเลยหลานซวนอยู่ตะโกนออกไปที่ประตู จากนั้นถังหยูเกอก็เดินเข้ามาจากด้านนอกและเมื่อเขามาที่ห้องนั่งเล่นเขาก็บังเอิญเห็นหลานซวนอยู่และหยวนเอินหุยหุยยืนเคียงข้างกันและเขาก็ตกตะลึง หลานซวนอยู่มีผมสีดำดวงตาที่สดใสและรูปลักษณ์ที่สวยงามที่ทำให้สาวๆอิจฉา แต่เขาหล่อมากกว่าตอนที่ยังเป็นเด็กผู้ชายมาก แม้ว่าเขาจะหล่อแต่เขาก็ยังเต็มไปด้วยพลังเสน่ห์แบบผู้ชาย แต่หยวนเอินหุยหุยมีผมสีเขียวเข้มยาวยืนอยู่ข้างๆเขาก็ดูน่าประทับใจไม่น้อยเขามีอารมณ์ที่อ่อนโยนใบหน้าที่ยุติธรรม และดวงตาสีเขียวอมฟ้าที่สวยงามมีเสน่ห์ลึกลับหูแหลมเล็กน้อยซึ่งไม่ต้องสงสัยเลยว่าสืบทอดมาจากเลือดของเอล เมื่อพวกเขายืนเคียงข้างกันทั้งสองคนจะทำให้ผู้คนรู้สึกสบายตาจริงๆฉันจะสั่งเสื้อผ้าใหม่ทีหลังพี่สาวคุณคิดว่ารูปร่างของฉันจะมีการเปลี่ยนอีกหรือเปล่า หยวนเอินหุยหุยไม่ได้สังเกตเห็นประกายแวววาวในดวงตาของถังหยูเกอและมองดูร่างของเขาโดยไม่รู้ตัว ถังหยูเกอกล่าวว่ามันไม่น่าจะเปลี่ยนอีกแก่นกลางจิตวิญญาณของคุณเป็นอย่างไร หยวนเอินหุยหุยกล่าวว่ามันค่อนข้างมั่นคง และมันดูจะไม่มีปัญหา หลานซวนอยู่กล่าวด้วยความประหลาดใจแก่นวิญญาณเสร็จสมบูรณ์แล้วเหรอ หยวนเอินหุยหุยพยักหน้าหลังจากทะลุวงแหวนที่เจ็ดมันก็ก่อตัวขึ้นด้วยกัน มุมปากของหลานซวนอยู่กระตุกฉันบอกได้ไหมว่าฉันอิจฉา หยวนเอินหุยหุยยิ้มและพูดว่าพี่ซวนอยู่คุณแตกต่างจากพวกเรา คุณไม่ได้อยู่บนจุดสูงสุด ของวงแหวนที่สี่เหรอเมื่อไหร่คุณจะไปทะลุวงแหวนที่ห้า หลานซวนอยู่ยิ้มอย่างขมขื่นและพูดว่ารอจนกว่าฉันจะทำการหล่อโลหะที่จำเป็นสำหรับชุดเกราะต่อสู้สองคำสองชุดสุดท้ายเสร็จ มันใกล้เสร็จแล้วคงจะอีกครึ่งเดือนหน้า ทั้งยูเก๋อถามชุดเกราะต่อสู้สองคำของคุณเป็นยังไงบ้าง หลานซวนอยู่กล่าวว่าของซิ่วซิ่วเกือบจะทำเสร็จแล้วส่วนสำหรับฉันดูเหมือนว่าหมวกใบสุดท้ายก็จะทำเสร็จ ทั้งยูเกอร์ถอนหายใจเบาๆคุณจ่ายเงินให้กับทุกคนมากเกินไปในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา หลังจากการหลอมเสร็จสิ้นคุณจะต้องฝ่าฟันให้เร็วที่สุด เรายังรอคอยที่จะเห็นความแข็งแกร่งของคุณในระดับห้าวงแหวน ตั้งแต่หลานซวนอยู่เอาชนะเธอด้วยฐานการฝึกฝนวงแหวนที่ต่ำกว่า หลังจากนั้นปราชญ์วิญญาณทุกคนก็เข้าใจว่าความแข็งแกร่งของเขา ไม่สามารถเทียบได้กับระดับวงแหวนอีกต่อไป มีความแตกต่างอย่างมากจากปรมาจารย์วิญญาณทั่วไปอย่างไรก็ตามหลังจากผ่านไปสองปีหลานซวนอยู่ยังคงอยู่ในวงแหวนที่สี่ซึ่งมันช้าเกินไป เขากำลังจะสอบจบการศึกษาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าเขาต้องผ่านลานด้านในถ้าเป็นแค่วงแหวนที่สี่ในฐานะกัปตันเขาก็ค่อนข้างดี แต่ฐานการฝึกฝนของเขาไม่สามารถทะลุผ่านได้ง่ายๆจริงๆท้ายที่สุดแล้วความก้าวหน้าของเขาแตกต่างจากคนอื่นๆมันต้องใช้พลังงานชีวิตจำนวนมหาศาล ในเวลาเดียวกันร่างกายจะต้องสามารถทนต่อการปะทะกันของสายเลือดในระหว่างการบุกทะลวงหากไม่ดีจะเป็นอันตรายอย่างยิ่ง ตอนที่แปดร้อยห้าความคิดของเพื่อนนักเรียน ในช่วงสองปีที่ผ่านมาต้องขอบคุณบ่อน้ำหยินหยางและสัตว์ล่าสมบัติเขาจึงสามารถขึ้นสู่จุดสูงสุดของวงแหวนที่สี่ได้อย่างรวดเร็ว และเป็นเวลาสี่เดือนแล้วนับตั้งแต่จุดสูงสุดของวงแหวนที่สี่ หลานซวนอยู่ไม่รู้ว่าเขาสะสมมาเพียงพอหรือยัง แต่เขาได้เตรียมความพร้อมเมื่อไปบ่อน้ำหยินหยางน้ำแข็งและไฟของดาวโต้หลัว ในคราวหน้าเขาคงผ่านวงแหวนที่ห้า เขาจะไปที่นั่นหลังจากหลอมโลหะที่จำเป็นสำหรับชุดเกราะต่อสู้สองคำสำหรับทุกคนเสร็จ ตอนนี้ระดับการตีเหล็กของเขาถึงระดับที่หกของช่างตีเหล็กแล้ว และการตีของเขานั้นเร็วพอๆกับนิ้วมือของเขา ดังนั้นความเร็วในการตีจึงเพิ่มขึ้น แต่ก่อนจะเรียนจบก็ควรจะอยู่ในระดับนี้หากต้องการไปถึงระดับที่สูงขึ้นในอนาคตต้องรอจนถึงลานชั้นใน ความก้าวหน้าของหุยหุยเป็นสิ่งที่ดีมาก ในหมู่พวกเรายูเกอร์มีแปดวงแหวนและหุยหุยก็มีเจ็ดวงแหวนพร้อมมีแกนวิญญาณมังกร หลิวเฟิงก็มีแหวนเจ็ดวงเช่นกัน เฉียนเล่ยอยู่จุดสูงสุดของวงแหวนที่หก และซิวซิวก็มีเจ็ดวงแหวนแล้วด้วย เหลือเพียงฉันเท่านั้นที่ลาหลังฉันจะต้องประสบความสำเร็จในการฝ่าฟันผ่านครั้งนี้ให้ได้อย่างแน่นอน หลานซวนอยู่รู้จริงๆว่าหากมีเวลาเขาควรจะปักหลักสักพักก่อนที่จะพยายามบุกทะลวงในระดับต่อไป เมื่อเขาทะลุวงแหวนที่สี่เป็นครั้งแรกเขาใช้เวลาปรับปรามมันนานและเขาก็ยังพบปัญหาบางอย่างเมื่อเขาทะลุผ่าน การพัฒนาครั้งนี้จะต้องยากกว่าครั้งที่แล้วตามสถานการณ์การพัฒนาแหวนวิญญาณครั้งก่อน หลังจากการทะลุทะลวงนี้แหวนวิญญาณทั้งห้าของเขาอาจมีอายุหนึ่งแสนปี ถ้าเป็นเช่นนั้นก็ปรับปรุงไม่น้อยเลย นาน่ายังเตือนเขาว่าควรรออีกหนึ่งปี หรือมากกว่านั้นก่อนที่จะทะลุผ่าน แต่เขารอได้ไหมเขารอไม่ไหวแล้ว มันเป็นความฝันของเขาที่จะเข้ารับการศึกษาในลานชั้นในและเขาก็หวังว่าจะสามารถนำคู่หูเข้ารับการศึกษาร่วมกันได้มากขึ้น และในปีนี้เขาจะเผชิญกับการสำเร็จการศึกษาการรออีกปีหนึ่งนั้นไม่สมจริง หากไม่มีวงแหวนที่ห้าเขาจะใช้อะไรเพื่อเข้าไปในลานชั้นใน เขาจะใช้อะไรเพื่อนำคู่หูของเขาแข่งขันเพื่อเข้าชิงตำแหน่งเจ็ดประหลาดสื่อไหลเคอร์รุ่นใหม่ ดังนั้นหลานซวนอยู่จึงตัดสินใจแล้วต้องสร้างความก้าวหน้าเท่านั้น แน่นอนว่าเขายังเตรียมการหลายอย่างสำหรับเรื่องนี้ด้วย หากการสะสมการเพาะปลูกไม่เพียงพอ เราก็ต้องใช้ทรัพยากรที่มากพอเพื่อทดแทนมัน หยวนเอินหุยหุยมองไปที่หลานซวนอยู่และพูดว่าพี่ชายส่วนส่วนคุณต้องมั่นใจในความปลอดภัยก่อนที่จะทะลุ อันที่จริงพวกเราทุกคนทั้งชั้นเรียนมีความต้องการที่จะช่วยเหลือคุณ ถึงเวลานั้นแล้ว ใช่นี่สำหรับคุณ ขณะที่พูดหยวนเอินหุยหุยก็หยิบกล่องออกมายื่นให้หลานซวนอยู่ แน่นอนว่าหลานซวนอยู่รู้จักกล่องนี้แต่เขาเปิดมันโดยไม่รู้ตัวและมีตราสีดำนอนอยู่ข้างใน ตราดำคุณไปได้มาจากไหน หลานซวนอยู่ถามด้วยความประหลาดใจ ตราระดับสีดำของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์แตกต่างจากระดับอื่นๆไม่สามารถรับได้แบบง่ายๆแต่ต้องทำงานที่โดดเด่นบางอย่างให้สำเร็จและการสะสมที่เพียงพอจึงจะได้มา ด้วยระดับของลานด้านนอกแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเปลี่ยนเป็นป้ายดำหยวนเอินหุยหุยกล่าวว่าฉันมีลูกพี่ลูกน้องคนหนึ่งที่เป็นรุ่นพี่ในโรงเรียนชั้นใน ฉันแลกป้ายสีม่วงที่สะสมมาหลายปีกับเขา ความก้าวหน้าของคุณต้องใช้ทรัพยากรมากมาย นี่คือหัวใจของฉัน ไม่นี่ฉันไม่สามารถรับมันได้ มันล้ำค่าเกินไปฉันรับไม่ได้หลานซวนอยู่ปฏิเสธอย่างไม่ใยดี ดวงตาของหยวนเอินหุยหุยเปลี่ยนเป็นสีแดงพี่ส่วนส่วนเมื่อคุณช่วยเราคุณไม่เคยขออะไรตอบแทน คุณบอกว่าคุณขอให้ทุกคนเป็นหนี้เราก่อนแต่หลายปีที่ผ่านมา คุณไม่เคยขอให้เราใช้หนี้และไม่เคยขออะไรจากเราเลยยิ่งกว่านั้นหากไม่มีคุณในหลายปีนี้เรามีความสำเร็จมากมายขนาดนี้ได้อย่างไร เมื่อคุณทะลุทะลวงเท่านั้นคุณจึงจะพาทุกคนไปต่อได้ และให้นักเรียนเข้ารับการศึกษาในลานชั้นในให้มากขึ้นคุณต้องยอมรับนี่คือความจริงใจของฉัน จากนั้นทางยูเกอร์พูดขึ้นว่าส่วนส่วนคุณคือหัวหน้าชั้นเรียนของเราและเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของทุกคน ตอนนี้ยกเว้นคุณทุกคนในชั้นเรียนได้รับการฝึกฝนเหนือวงแหวนที่หกแล้ว คุณคิดว่าจะดีกว่านี้ไหมถ้าคุณจะมีมากกว่าวงแหวนที่สี่ ไม่เพียงหุยหุยเท่านั้นที่มีความตั้งใจเช่นนี้ แต่เราทุกคนก็มีมันจริงๆทุกคนได้ตัดสินใจแล้วว่าเมื่อคุณจะทะลุวงแหวนที่ห้า เราจะร่วมกันให้ของขวัญกับคุณ เดิมทีเราวางแผนที่จะมอบมันให้กับคุณเมื่อคุณกำลังจะทะลุทะลวง แต่เมื่อพิจารณาว่าคุณยังต้องใช้จ่ายเพื่อซื้อของเตรียมตัว เราจึงขอมอบให้คุณก่อน หุยหุยเขามอบขอล้ำค่าให้กับคุณคนเดียว ส่วนของคนอื่นอยู่ที่นี่กับฉัน ในขณะที่พูดถังอยู่เกอก็เปิดคู่มือการจัดเก็บวิญญาณของเขา จากนั้นหลานซวนอยู่ก็ตกตะลึงเมื่อเห็นว่าเธอเทตราสีม่วงจำนวนมากออกมา ทั้งหมดเป็นตราสีม่วง มองดูดีๆมีไม่ต่ำกว่าร้อยป้ายหรือมากกว่านั้นด้วยซ้ำ สำหรับลานด้านนอกของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์นี่เป็นโชคลาภอย่างแน่นอน คุณคุณกำลังทำอะไรอยู่ทุกคนกำลังจะสำเร็จการศึกษา และเราทุกคนต่างก็ต้องการทรัพยากรคุณกำลังทำอะไรในเวลานี้ เสียงของหลานซวนอยู่สั่นเล็กน้อย ถังอยู่เกอพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มทุกคนทิ้งสิ่งมีค่าเพื่อการฝึกฝนของตนเอง ดังนั้นคุณไม่ต้องกังวล อันที่จริงมันเป็นเพียงตราเล็กๆซึ่งได้กว่าสิ่งที่คุณทำเพื่อทุกคนมานานหลายปี แม้แต่การสร้างชุดเกราะต่อสู้สองคำยังไม่เพียงพอ อย่างไรก็ตามนี่คือสิ่งที่ทุกคนพยายามจะร่วมกันปูทางไปด้วยกัน และจะมีอีกในอนาคตเราจะมอบมันให้กับคุณเมื่อเรามีมัน ส่วนอยู่สามสิบสามปีกสวรรค์ไม่ใช่แค่คุณและไม่ใช่ว่าเพียงคุณที่จะนำทุกคนไปสู่จุดสูงสุดได้ สามสิบสามปีกสวรรค์เป็นของพวกเราทุกคนและคุณต้องให้พวกเรามีส่วนร่วมไปด้วยกัน ตามคำพูดของถังอยู่เกอหลานซวนอยู่เงียบและยังคงเงียบอยู่เป็นเวลานาน เขาค่อยๆยิ้มจากนั้นนำตราทั้งหมดที่อยู่ข้างหน้าเขาใส่เข้าไปในวงแหวนแห่งโชคชะตาอย่างเงียบๆเอาล่ะฉันยอมรับความปรารถนาดีของทุกคนแต่อย่าให้อย่างอื่นแก่ฉันจนกว่าฉันจะเข้าลานด้านใน จริงๆแล้วฉันรวยกว่าที่คุณคิดท้ายที่สุดแล้วการตีเหล็กของฉันก็มีกำไรพอสมควร หลังจากพูดเช่นนี้เขาก็มองที่หยวนเอินหุยหุย หุยหุยคุณต้องการเฉลิมฉลองความก้าวหน้าของคุณสู่มหาปราชญ์วิญญาณหรือไม่ หยวนเอินหุยหุยพูดอย่างเขินอายเล็กน้อยไม่ฉันจะขอปรับตัวก่อน อย่างที่คุณมองเห็นในตอนนี้ หลานซวนอยู่ยิ้มและพูดว่าคุณควรปรับตัวคุณไม่เหมือนเมื่อก่อน หยวนเอินหุยหุยหน้าแดงพี่ซวนอยู่ หลานซวนอยู่หัวเราะแล้วพูดว่าเอาล่ะเสื้อผ้าอยู่นี่แล้ว ธุระของฉันเสร็จแล้วคุณพี่น้องสองคนคุยกันเอง ฉันจะกลับไปตีเหล็กต่อและฉันต้องรีบเร่งทำให้เสร็จอีกสองชุดสุดท้าย จากนั้นเราก็ต้องเตรียมงานและเตรียมตัวไปดาวโต้หลัว หลานซวนอยู่ออกไปก่อนและถังอยู่เกอก็กลับมาสงบสติอารมณ์ได้แล้ว หยวนเอินหุยหุยกล่าวว่าพี่สาวคุณคิดว่าพี่ชายซวนอยู่กดดันตัวเองเกินไปหรือเปล่า ถังอยู่เกอส่ายหัวแล้วพูดว่าไม่หรอก เขาแตกต่างจากพวกเรา จริงๆแล้วเขาได้รับการยอมรับจากสถาบันการศึกษามานานแล้ว แต่เป็นเพราะว่าความเย่อหยิ่งในตัวเอง และนอกจากนี้เขายังเป็นผู้สืบทอดในอนาคตของโรงเรียนแห่งชีวิต โดยธรรมชาติแล้วเขามีความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่กว่าเรามาก แม้ว่าฉันจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับจิตวิญญาณการต่อสู้ของเขา แต่ก็เกือบจะแน่นอนว่าหากเขาสามารถทะลวงผ่านทีละขั้นได้ในอนาคตเขาจะแข็งแกร่งกว่าที่เราจินตนาการไว้อย่างแน่นอน ถ้าเราบอกว่าเป้าหมายของเราคือการทะลวงผ่านระดับเทพ ดังนั้นเป้าหมายของเขาอาจเป็นระดับสุดยอดเทพพระเจ้าระดับที่สิบเอ็ด ถ้าเขาทะลุวงแหวนที่ห้าได้ในครั้งนี้เราน่าจะเห็นอะไรบางอย่างที่ชัดเจนขึ้น ทุกครั้งที่เขาผ่านมันไปได้ มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่เสมอ หยวนเอินหุยหุยพยักหน้าและกล่าวว่าฉันก็ตั้งตาคอยที่จะได้เห็นความก้าวหน้าของพี่ชายซวนอยู่เช่นกัน เขาจะพาเราไปไกลยิ่งขึ้นเรื่อยๆ ความก้าวหน้าของหยวนเอินหุยหุยทำให้หลานซวนอยู่อารมณ์ดี และแม้กระทั่งฮัมเพลงของลุงเล่อระหว่างทางกลับไปที่สตูดิโอตีเหล็กหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจสกายไฟเตอร์ ชีวิตของเขาก็เริ่มยุ่งมากขึ้นเรื่อยๆทั้งการฝึกฝนและการตีเหล็กทุกประเภทใช้เวลาเกือบทั้งหมดของเขา นาน่ายังมาแนะนำเขาเดือนละครั้ง แต่ในระดับวงแหวนที่สี่หลานซวนอยู่ ก็เชี่ยวชาญความสามารถของตัวเองได้เป็นอย่างดีแทบจะไม่มีช่องว่างให้ปรับปรุงเลย